ล้างนะพรุ่งนี้มึงเอารถกูไปเลยกูล้างจอดรอให้มึงละ
โอเค
นี่
ฮะ
โน่นอยู่โน่นคุมผ้าอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาคันนี้ไป
ได้
เอ้ยแต่ผมใหม่เหรอ
ใช่
หน้าตบอ่ะขอเบิร์ดทีดิ โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมและหลังในช่องเกม เอ็น ที และผมจะมาบอกหลังว่าผมจะพาน้องหลังไปเล่นน้ำสงกรานต์เย้
เย
เย้
้
แต่ไม่ใช่วันนี้
อ่ะ
เป็นพรุ่งนี้
โอเคโอเค
โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมเกม เอ็น ทีนะครับแล้วก็อยู่กับไอ้หลังนะครับผมวันนี้ผมจะมาจัดเซตให้หลังไปเล่นน้ำสงกรานต์ในวันพรุ่งนี้นะครับผมอ่ะกูมีแล้วหลังเลิกเล่นก่อนดีโทรศัพท์อ่ะ
เดี๋ยวไหมครับอยู่
นี่อันนี้อันนี้เบียวกว่าอ้าว อ่านี่อันนี้ก็เป็นเสื้อก็กางเกงอ่ะมีกางเกงเนี่ยดูให้คนดูดูด้วยนี่กางเกงนี่เป็นกางเกงไนกี้ตัวสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินสีน้ำเงินอันนี้สามารถใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
โอเคโอเค
เออเออเออแล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นเกงยีนแนวแนวเกงยีนแล้วก็มีรูปรูปอันนี้รูปกันอยู่ตรงนี้
ลูกปืนหรือเปล่า
นี่ รูปกัน
อ่าลูกกัน
เออนี่โอ้แต่นี้ตัวจี๊ดเลยตัวเจ็บเลยอ่ะ นี่ตัวนี้เป็นเป็นแนวสีชมพูให้เลือกสามตัวนี้เอาตัวไหน
เรื่องนี้
อืม
อันนี้มีดีไหมทำไมเนี่ย
เอาไว้รูดไง
อ๋อ อันนี้
ไม่เป็นไรใส่ตัวไหนก็ได้อันนี้มันเป็นกางเกงของไอ้ปลามันโอเคครับทุกคนนะครับหลายๆปีนะครับปีไหนก็ไม่รู้แหละที่กูเคยพามึงไปเล่นน้ำสงกรานต์จำได้ไหม
ที่หายใจไม่ออก
เออที่หายใจไม่ออกเพราะโดนปะแป้งเย็นน่ะจำได้ไหม
อ่าใช่ จำได้
นะครับผมจะพาน้องหลังนะครับไปเล่นน้ำสงกรานต์ในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปให้คนดูก่อนเผื่อคนดูคิดถึงแล้วมีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับวันสงกรานต์นะครับไม่ว่าไอ้หลังเล่นตอนเด็กหรือผมเนี่ยมีประสบการณ์อะไรที่เล่นน้ำสงกรานต์แล้วเกิดจะมีเรื่องเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังฮะหลังมีไหม
จำขึ้นใจ มีเคยมีเกือบจะมีเรื่องเพราะว่าเหมือน เขามาเขามาทำอะไรนะผมเนี่ยปีที่แล้วปีที่แล้ว
ปีไหน ตอนปีไหน ปีปีที่แล้วเหรอเอาอย่างนั้นฟังเลยเดี๋ยวเราเอาเอาตั้งกล้องไปแป๊บนึงไปแป๊บนึงมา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 
ใช่
โอเคไหนเรื่องมันเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังดิว่าเป็นยังไงเกิดเหตุที่ไหน
ที่ นายาว
อ๋อตอนที่กลับบ้านไปใช่ไหม
ใช่
ปีที่แล้วสงกรานต์ปีที่แล้วผมได้เล่นปะวะไอ้หลังกลับบ้านพอดีแล้วผมน่าจะเล่นอยู่แถวโป่งไผ่เออผมเล่นโป่งไผ่เล่นบ้านตัวเองครับไอ้หลังน่าจะออกไปตอนปีที่แล้ว
ใช่ ใช่
ใช่ไหมเออแล้วก็ไปเล่นอยู่แถวบ้านวันที่เท่าไหร่เขาจัดวันที่เท่าไหร่สระแก้วอ่ะวันนี้ป่ะวันนี้ดิสระแก้วอ่ะ
วันนี้อันนี้แก้ววันนี้
เออวันนี้นะวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่สระแก้วจัดวันนี้แล้วบ้านผมก็จะมีท่าประชุม
แก้วอะไรวันนี้
แล้วก็ในเมืองอะไรประมาณนี้นะครับเรื่องราวเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
รายละเอียดมันจำไม่ได้อะเพราะมันเป็นเรื่องนานแล้ว
เออ อ่า
เหมือนมีคนจะมาทำอะไรน้าผมเนี่ยแล้ว
ก็เล่นน้ำสงกรานต์นี่แหละ
ใช่ก็ได้น้าสงกรานต์นี่แหละ
เออเออ
และทีนี้น้าผมอยู่คนเดียวตรงรถ
เออ
แล้วมันมีลุงคนหนึ่งเดินมา
เออ
อันนี้เขาก็เล่าให้ฟังให้ฟังอีกทีผมก็จำไม่ได้ละ
เออ
มันมีลุงคนหนึ่งเดินมา
อืม
เดินมันน่าจะเล่นแป้งเย็นนี่แหละมั้งเล่นแป้งเย็นหรือทำอะไรก็
เออเออเออแต่ผมจะบอกกันนะครับว่าปีนี้นะครับใครที่เล่นแป้งเย็นหรือน้ำเย็นนะครับโดนจับโดนจับติดคุกนะ
ทำอะไรนี่แหละ ผมซัดหมดอ่ะ โดนโดนโดน
โดนนะโดนจับติดคุกนะ
ห้าร้อยนะ
แล้วก็ กูไปอ่านกฎมากฎข้อที่หนึ่งน่าจะแต่งตัวว่าบิวอะไรประมาณเนี้ยโดนติดคุกเหมือนกันเสียเงินค่าปรับเหมือนกันพกอาวุธอะไรประมาณเนี้ยโดนจับเหมือนกันใครที่ผิดแบบเมาแล้วขับอะไรเงี้ยโดนหมดเอาต่อเราต่อการเล่นแป้งเย็น
ทำอะไรไม่ได้เลย ใช่แล้วทีเนี้ยพอผมเดินกลับมาเหมือนน้าก็บอกว่าจะทำมันเนี่ยแต่ว่าพอผมจะเดินไปเอากันแล้วแต่ผมหาตัวไม่เจอแล้ว
เออ
ในระหว่างที่เดินหาก็หาไม่เจอแล้วไม่รู้หายไปไหน
หาไม่เจอแล้วหายไปแล้ว
ถ้าจำได้น่าจะทำอะไรนี่แหละทำอะไร น่าจะผลักน้าผมมั้ง
อ๋อก็แบบว่าเล่นกันไปมีแล้วแบบว่า
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนเมาอ่ะเมาแล้วเดินมาผลักอ่ะ
เมื่อเมาแล้วมีเรื่องกันอะไรประมาณนี้
ใช่
อ่าอันนี้มาเป็นเรื่องของผมสงกรานต์ปีที่แล้วนะครับผมเล่นอยู่ที่บ้านที่โป่งไผ่นะครับมันมีหลายเหตุการณ์มากก็คือมันเป็นเรื่องปฏิปต่อมาจากเด็กฟอร์มช่างเรื่องมันเกิดจากเด็กฟอร์มช่างก็คือเด็กฟอร์มช่างเนี่ยเคยแบบว่าป่วนนะครับขับรถป่วน หน้าบ้านอะไรประจำอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยผมนึกคิดแล้วมันมีเรื่องมาก่อนแล้วทีนี้ผมเห็นกลุ่มแก๊งเด็กช่างมาผมจับหัวเงี้ย แล้วกดน้ำกดจุ่มทีละคนทีละคนทีละคนเออกูจับกดทีละคนทีละคนทีละคนแล้วที่ตลกมากกว่านั้นก็คือมันขอบคุณกู
กดเลยนะ ฮะ
เออมันขอบคุณกูกดกดปุ๊บประมาณสามสี่วิอ่ะหนึ่งสองสามเงี้ยแล้วกูยกขึ้นขอบคุณครับมันขอบคุณกู
โอ้โห
เออเด็กช่างอ่ะเพราะว่าในหมู่บ้านของผมที่ผมอยู่นะครับมันมีแต่หมู่บ้านเด็กแบบแบบเด็กช่างก็เยอะมากนะครับแล้วเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าใครมีเรื่องกันนะครับให้ตักเตือนนะครับตักเตือนก็คือถ้ามีเรื่องกันไม่งั้นคนผู้จัดจะเสียแล้วเขาก็จะไม่จัดในปีต่อไปนะครับคนก็เลยไม่กล้ามีเรื่องกันและที่เนี้ยพวกฟอร์มช่างมันเห่อเห่อแบบเห่อขนน่ะขนพึ่งขึ้นน่ะ
อ่า
เออผมก็จัดกดน้ำซะกดน้ำซะเออนะครับเรียงคนไปเลยประมาณโหห้าหกคนอยู่อ่ะกูเจ๋งมาก
ไม่ขอบคุณนะ
เออขอบคุณด้วย
ไม่ทำอะไรด้วยขอบคุณด้วย
ถ้ามึงเดินในกลุ่มนั้นกูกดมึงประมาณสิบนาทีอ่ะ
<laughs> ทำไมอะ
กดจนมันหมดสติอ่ะ
เพื่ออะไรอ่ะ
มึงมึงกดหน้ามึงกดน้ำตีนกู
โอ้ยทำอ่ะ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พาไปเล่นนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูหรอกเพราะว่าจะให้ไอ้หลังเนี่ยไปพักผ่อนและรีแลกซ์นะครับวันนี้ก็มาคุยกันชิวๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องวันสงกรานต์นะครับแล้วก็อยากจะฝากเตือนทุกคนนะครับที่เล่นสงกรานต์นะครับผมเล่นกันอย่างมีสติและมีสไตล์นะครับผมแล้วก็เรื่องปืนฉีดน้ำในตอนนี้แบบเป็นกระแสมากนะครับโดนจับนะครับผมบอกให้ใครที่เล่นปืนฉีดน้ำที่แบบมีแรงดันสูงๆแล้วก็ไอ้เครื่องปั๊มฉีดน้ำฉีดน้ำกับรถอ่ะอย่าไปหาเล่นนะครับตำรวจเขาจับนะครับ
มั่วสุมไม่มาก อุ้ยอย่าเล่นอันนั้นแรงอันนั้นแรง
แล้วก็แป้งนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นแป้งเย็นนะครับไอ้แป้งอ่ะเขาเล่นมาตั้งแต่ยุคโบราณอะไรแล้วมันเล่นได้แต่แป้งเย็นกูก็ไม่เคยเห็นนะใครแปะแป้งเย็นใส่หน้ากูก็ตบอ่ะ เออ
ไม่สนเหมือนกันอ่ะ
เออกูก็ไม่สนเหมือนกัน
และดินสอพองอย่าไปหาป้ายหน้ารถใครเรื่องมันล้างยากเว้ย
มันล้างออกยากแต่ถ้าสมมุติว่ามันตกตะกอนแล้วโคตรยากผมจะบอกให้นะมันเป็นดวงดวงนะครับโดนตกใส่เบาะอะไรประมาณเนี้ยอย่าอย่าไปหาป้ายรถป้ายคนดีกว่าคนนะมันสามารถล้างได้แต่รถแม่งล้างยากนะครับเห็นใจคนที่เขารักรถด้วยแต่ถ้ามึงรักรถแล้วมึงจะเอารถออกมาทำไม
นั่นแหละ
เออก็แตกก็ปาหมดอะกูก็ไม่สนลอกรถรถอะ
เออ สาดกูสาดด้วยกูไม่ได้ไปแล้วอ่ะ
รถสวยๆเนี่ยกูป่าต้ากูบอกเลย
กูสาดด้วยกูไม่ได้ไปอย่างเดียวอ่ะสาดเลยอ่ะ
นะครับผมทีนี้เดี๋ยวพาหลังไปเล่นน้ำสงกรานต์นะครับก็จะมีผมมีหลังมีปาล์มพี่ตีอะไรประมาณนี้ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันเอาแบบสนุกสุดมันเลยขออย่างเดียวครับใครอย่ามาหาเรื่องพวกผมนะครับผมเอาจริงนะครับไม่ได้เก่งให้ใครกลัวแต่ไม่เคย
กลัวใคร
นี่โคตรเบียวครับนะครับโคตรเบียวเบียวเกินไอ้หลังมึงเบียวเกิน เดี๋ยวมึงขับร้อยห้ากูไปกูให้ร้อยห้าไป
ฮะ
เอาร้อยห้าไปเลย
ไปไม่ถึงอีกอ่ะ
เออจะมันจะไม่ไม่ถึงวะ
ไปถึง
เออมันไปถึงดิ
ผมก็ขอกินเหมือนกันผมไม่ได้ขับรถไม่
นะครับผมแล้วก็เรื่องทริปนะครับทริปน่าจะเปลี่ยนวันนะเป็นวันที่ยี่สิบสี่เดี๋ยวจะไปทริปกันไปเช้าเย็นกลับครับไปค้างละก็จะไปขับรถเล่นนะครับวันที่ยี่สิบสี่น่าจะเป็นวันที่ทุกคนโปรดปรานและรอคอยนะครับใครที่ว่างนะครับก็มาด้วยกันนะครับและถุงมือนะครับสามารถสั่งได้ตลอดแต่ใกล้จะหมดแล้วนะครับใครที่ยังไม่มี
ทักเลยพี่ผมใส่ถุงมือพี่นะแต่ถ้ามึงไม่ใส่หมวกกันน็อกตก
เออนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับก็สามารถสั่งในตะกร้า TikTok นะครับหน้า bio ได้เลยนะครับกดเข้าไปในหน้าช่องสั่งได้เลยนะครับพูดถึงเรื่องการแต่งตัวพวกนี้ว่าแต่งตัวแนวไหน
พร้อมช่าง
จับขวดน้ำดิ ขวดน้ำแล้วก็ต้องขอบคุณมันนะ
<laughs> พอเลยผมไม่เอาพร้อมช่างหรอกผมไม่ชอบจริงๆนะเว้ย
เคยเป็นไหม
เอ้ามันเคยเป็นรอบหนึ่งแล้วเว้ย
เออ
ผมเป็นวันเดียวผมพอเลย
ทำไม
สกปรก
ขนาดมึงไม่เป็นนะเนี่ย
กางเกงโคตรเหม็นอ่ะ
แต่เกงยีนเนี่ยเหรอ
ใส่อยู่กางเกงเหม็นเลยอ่ะ
เอ๊ะโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวนะครับไอ้หลังเคยเป็นพร้อมช่างนะทุกคนเก่งเกิน
เหม็นเหม็นชิบหายแบบไม่ชอบอ่ะ
ใช่เปล่า
วันเดียวเลิกเลย
ทำไมมันเหม็นเออแต่แบบพร้อมช่างสะอาดสะอาดเขาก็มี
ไม่ชอบกางเกงแม่งเหม็นไม่ไม่ใช่อ่ะ มันมีเลยแต่แบบ
มันมีแต่มันไม่ใช่ที่นี่
ใช่
<laughs> มันไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ที่นี่
ไม่ใช่แบบนี้
แล้วบ้านผมแม่งเลื้อนจริงพร้อมช่างครับผมไม่ได้ไม่ได้ว่านะครับไม่ได้เหมารวมนะครับแต่แถวบ้านผมแม่งเลื้อนจริงตีกันอย่างเงี้ยเอากันตายเลยมั้งเออแบบโอ้
มันจะเอากันตายให้ได้เลยอ่ะ
สุดจริงครับ ผมบอกให้ตีกันที่ไหนก็ได้แต่อย่ามาตีหน้าบ้านผมนะครับผมไม่ชอบแล้วใครเบิ้ลรถนะกูจะจับส่งตำรวจให้หมดเลยสัตว์ใครพวกเลื่อนรถเนี่ย
กูถอดท่อให้ตำรวจเลยอ่ะ
เมื่อวานกูเพิ่งด่าเพิ่งด่าไปน้องไปเที่ยวที่ปจันตคาม
อ่า
เบิ้ลรถกระดาษซะเบิ้ลทำไมมันใช่เรื่องดีไหมอืมมันใช่เรื่องดีไหม
ไม่ใช่ผม
มึงอะชอบเบิ้ลรถ
อ่าไม่ใช่ไม่เคย
<laughs> นะครับวันนี้ก็ไปคุยกันชิวๆกลัวไม่มีคลิปรถให้คนดูให้คนดูก็นั่งกินข้าวเวลาคนที่แบบเขาไม่ได้ออกไปเล่นน้ำนะครับใครที่ไม่ได้ออกไปเล่นน้ำก็หาอะไรดูนะครับชิวๆตามสบายๆ
อ่า ใช่ เดี๋ยวไม่ก็ออกไปเล่นบ้าง
เออหนังเนื้งเยอะแยะมากมายได้พักผ่อนสักทีนึงเออ
นานๆทีเขาจะนานๆทีจะมีเทศกาลก็ออกไปเล่นบ้าง
เออ เออถ้าแบบสมมติว่าอยากออกไปเล่นก็ออกไปเล่นได้สบายๆเออนานๆทีเฮ้ยไอ้หลังมึงจะโหนทำไมวะ
นานๆทีเนาะ
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากันเดี๋ยวพาหลังไปเล่นน้ำสงกรานต์สักหน่อยผมจะบอกให้ว่าถุงมือผมเนี่ยใครที่กลัวมือดำนะครับขับรถไปเล่นน้ำสงกรานต์หรือขับรถกลับบ้านเงี้ยเป็นมอไซค์
หรือว่าใครที่กลัวใครที่กลัวจกแล้วมือเหม็นก็ใส่ใส่ไปจกได้
ครับสั่งถุงมือ JAME ไปไปใส่ได้เออเพราะว่าสงกรานต์แม่งมีหลายวันถึงวันที่ยี่สิบกว่านู่นอ่ะ
ได้ครับ ใช่ จริง
เออนะครับใครที่กลัวแบบว่าขับรถไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วแดดร้อนๆกลัวมือดำเว้ยเราดูแลรักษาผิวก็สามารถสั่งถุงมือ JAME ไปใส่ได้ครับระบายอากาศที่ดีนะครับเปียกน้ำแล้วแห้งง่ายนะครับโดนแดดมันก็แห้งแล้วอ่ะก็ระบายอากาศที่ดีมือไม่ดำแน่นอนครับเพราะกันแสง ยู วี ครับใครสนใจก็กดหน้าตะกร้าไบโอได้เลยเออกดเลยนะครับ
กดเลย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 
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ก็มันไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกอยากลงคลิปให้ทุกคนดูเฉยๆคิดถึงคนดูเออแต่ว่ากินข้าวอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ใครที่อยู่ในปราจีนบุรีนะครับพรุ่งนี้โป่งไผ่วันที่สิบห้านะครับใครที่อยากเจอผมก็ไปเจอกันได้นะครับที่หน้าบ้านผม
ดูจะได้มีคลิปดู อยากเจอผมอยากเจอพี่เจมส์อยากเจอพี่ปังไปได้
เออหน้าร้านนะครับผมสามารถมาเข้ามาถ่ายรูปกันได้แต่อย่าเข้ามาตีหัวนะครับเพราะว่าสวนกูสวนแน่
สวนหมด
และไอ้หนังไม่ยอมด้วย
ใช่ไม่ยอม
โอ้ยเฮียเชื่อได้หรือเปล่ามึงเนี่ย
ได้ครับ
นี่ปกป้องได้เปล่า
ได้ครับ
ถ้าสมมติว่าคนเดินมาต่อยปั้งมึงมึงทำไง
ฮะ
โดนกูโดนต่อยอ่ะมึงทำไง
นั่งต่อไป
นั่งต่อไปครับมันตอบอย่างนี้นั่งต่อไป พวกนี้มึงดูแลตัวเองไอ้สัตว์
ผมรู้ว่าพี่สวนได้อยู่แล้วไง
มึงดูแลตัวเองไอ้เหี้ย
ผมรู้ว่าพี่เก่งพี่สวนได้อยู่แล้ว
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe นะครับผมนะใครที่อยากได้ถุงมือนะครับก็ไปกดถุงมือได้
ใช่
นะครับผมโอเคไว้เจอกันที่วิดีโอนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ใช่ไหมครับสวัสดีครับ